สวัสดีครับ ผมฟลุ๊คยังสี่ ผมจะมาเล่นเกม เกมยอดฮิตในตำนาน ที่ชื่อว่า Mobile Legends ห้า วี ห้า ครับผม พูดตรงๆเลยนะ ผมขี้เกียจจะเล่นเกมนี้ ไม่มีกำลังใจเล่น เอาเป็นเอาง่ายๆ หมดไฟนั่นแหละ เพราะมันเบื่อ มันเล่นนานแล้วเกมนี้ แต่ก็ยังจะเล่นให้ดู เพราะว่ามันม่วน มันสนุก ม่วน ไป go รับของก่อน รับของ ปุ่มแดงๆนี่โคตรมันเขี้ยว โคตรอยากให้มันออกไปเลย รอแป๊บ อ๋อ รอแป๊บ รอแป๊บ ไป เอา จะรีแรงเสยอีกห้าวัน ห้าวันนับ ต่อจากนี้จะรีแรงอีกห้าวัน ไป ไม่สนว่าจะรีหรือไม่รี เล่นอย่างเดียว ไป go ของแท้ไหมล่ะ ลงแรงคนเดียวชิวๆ ไม่กลัวหรอก เพราะเรามันสุดยอดอยู่แล้ว เอาความมั่นใจมาจากไหนอีกแล้ว
Your team is banning.
เราจะเล่นฮีโร่ที่ชื่อว่า ที่ชื่อ ว่า
Please ban a hero.
เอาโหดโหดแล้วกัน ไปเจอกันในตัวเกม แต่ตอนนี้ไม่บอก ขอแบนก่อน แบน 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 ตัวสะท้อนแล้ว
Your team is picking.
โอเค ไปเจอกันในตัวเกม นี่ฮีโร่อัลฟาโนหนึ่ง ไม่ใช่ผมนะโนหนึ่ง ผมไม่ใช่โนหนึ่ง แต่ผมจะว่าว่าฮีโร่ตัวนี้แหละโนหนึ่ง ล่มคนยาก บอกเลย ไปเจอกันในตัวเกมว่าจะโหดตามที่ก็เจ้าเล่นว่าอย่าเล่นคือก็เจ้านะ
Seconds till the enemy reaches the battlefield.
มา มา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 แว่
Smash them!
ผมลืมบอ กว่า
All troops deployed!
ผมได้เล่นโลม แต่ผมเล่นลมไม่ค่อยเป็น เล่นแบบว่ามั่วทุกเลน ไปดูกันว่าจะโหดหรือเปล่า
Other way than the Alpha way.
เห็นก็เจ้าเล่น กันเยอะๆ ก็อยากเล่นบ้าง เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ เปิดฉากก็โดนสกิลเขาไปแล้ว เรียบร้อยครับสองสกิลว่าว
Execution
อืม
at its finest.
ดีมาก เปิดฉากก็สกิลว่าวไปเลย ดูว่าเราจะโหดคือเพิ่นบ่
Time to upgrade the system.
ปั๊บเรียบร้อยครับสกิลแม่นชิบหายกดอืมเกือบตุยอะไรวะแค่ต้นเกมนี่เกือบตุยเหรอ
Absolute loyalty
โอ้
to the Creator.
ตุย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 ฟาร์มกันฟาร์มกันลมก็ฟาร์มได้คือเก่านั่นแหละ
Motion synchronization complete.
ขอเด้อตัวเดียวตัวเดียวเองได้เอาเบิดไปละไปได้ยังเด้อขอตัวเดียวเองขอเลเวลหนึ่งเลเวลเดียวเองเห็นไหมเพื่อนเราก็ฟาร์มเหมือนเดิมขนาดก็ได้เล่นปลา
Ally has been slain.
อันเรียบร้อยกดเงินเออเอาวะมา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 ยังไงยังไงเรียบร้อยเปลี่ยนได้เออ
Alpha standing by.
ดี มาก ก็โหดอยู่ผมก็เล่นโหดอยู่หรือหรือกระจ้อยบุนี่มันไม่โหดเหมือนกับเจ้าเล่นปานใด
Trapped by no flesh or blood.
Enemy has been slain. Ally has been slain.
อันติมาแล้ว
Slain the
อย่าหาวเด้อ
Time to upgrade the system.
อย่า อย่าหาวเด้ออันติมาแล้วเด้อมาใส่บัดเดียวหายแวบเลยเด้ออืมมั่นใจอยู่แล้วจุดใส่ฮะยะเปิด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 อยู่นี่วะอันติ
Pitiful half.
มา ยังไงยังไงไปปลายครับหนึ่งสอง
Motion synchronization
เปลี่ยนได้ไปอีก
complete.
ผมบอกแล้วโหด โหดล้มยาก ตัวนี้ล่ะโนหนึ่ง มันจะอ่าโอ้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 
What is death?
อืม อืม
An enemy has been slain.
By a heart of steel and code.
ไป มันแค่ต้นเกม มันแค่ต้นเกม ใครจะล้มอัลฟาได้ยากมัน เรียบร้อยครับ อันตีว่าไปหนึ่ง จะ ตี ตี ตุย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 
Uploaded.
เอาไหมเอาไหมเอาไหม ยังไม่สำนาน ฟ้า
I fight where I am told.
ก็เจ้าก็เล่นโหดแต่ว่า เจ้าเล่นจั่งใดวะ ใครรู้ แนะนำคอมเมนต์มาที ว่า
Time to upgrade the system.
ถ้าจะเล่นโหดๆมันเล่นยังไง
I am true
อาจ้ะ
mark number one.
ไปเอาอันนี้มาตายเรียบร้อยครับ ยังไงครับหนึ่งหนึ่งเรียบร้อยอืมอย่าห้าว บอกแล้วอย่าห้าว ลอยเก่ง บอกแล้วผม เล่นเลนมั่วซั่วหมดละ <laughs> เล่นแม่งทุกเลนนั่นแหละ ไปทุกเลนเลยเลนกลางเลนบนเลนล่างไปหมด ขนาดป่าก็ยังไปแย่งกระเจ้า ไอ้สู้สู้สู้ สู้ สู้สู้สู้ เกือบตายแล้วปะตา โดนกา คาลีวะ โดนนี่แทงเข้าไป เกือบตาย เรียบร้อยอันติติ ไอ้ป้อมไอ้ป้อม เรียบร้อยหนึ่งสอง เรียบร้อยสองตัว สอง มันใส่รองเท้า เดินโคตรไว ผมบอกเลย ผมเล่นฮีโร่ตัวนี้แล้ว รู้สึกว่าไม่กลัวฮีโร่ตัวไหนเลย ไม่ค่อยกลัว แบบว่าซนซนอย่างเดียวจากเลยซนอย่างเดียว
Something more.
ฮีโร่ตัวนี้เล่นแล้วรู้สึกว่าบ่ค่อยย้าน ซนอย่างเดียว ตีไหมอะตายอยู่ ออกมาแหน่ เอา <laughs> เย้เฮ้ยหนึ่งเรียบร้อยครับผมจะบอกเลยโทษโทษโทษสกิลแห่งสกิลแห่งฟ้าหาภาพ
Execution at its finest.
อ่ะอ่ะอ่ะโดดโดดโดดเรียบร้อยครับเรียบร้อยเดี๋ยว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 
Slain. An ally has mega kill. Ally has been slain. Double kill.
เรียบร้อยครับเรียบร้อย
Monster kill. Our turret has been destroyed.
สองหนึ่งเฉยๆ
Our turret destroyed the turret.
ขออ้าง ตัวโหดได้นี่โนหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งมันสู้ได้ตัวนี้โนหนึ่งนั่นนี่ตัวเนี้ยนะพูดอย่างนี้ยังปากก็เจ้าเลยไม่ได้ตั้งใจเด้อ
I am not human.
Team destroyed the turret.
เรียบร้อยเอาไปตายไม่ตุยเปิดแล้วเปิดแล้วเรียบร้อยครับคนโหดเรียบร้อยครับยังไงครับหรือเปล่าหรือเปล่าเรียบร้อยครับสุดยอดโหดมากเอาเอามียามียา
Our turret has been destroyed.
ลอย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 ป้อมลอยลอยยาเอาแล้วก็หายไปโคตรไปอืมไปใส่
What are you to me?
ไปโคตรไปผมหายแล้วกลับมาปุ๊บหายแล้วโอ้เนี่ยเดี๋ยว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 เรียบร้อยเรียบร้อยจับจับเรียบร้อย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 สู้ว่ะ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 เรียบร้อยครับเรียบร้อยไม่ได้สักตัวแล้วก็เก็บโอ้ยเก็บตุย มันได้สักตัวเก็บปืน
Request backup. Request backup.
เอาละสิเราจัดไงจัด ไง
Your team destroyed the turret. Has been slain. An ally has slain Lord.
อัลฟา ฮีโร่โนหนึ่งอัลฟาแห่งสกิลว่าว
Request backup.
แห่งสกิลไม่โดนเอาเอาโดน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 จะตายไป easy เรียกเขาสิไหนที่ปานแต่งตา โอ้ย easy บอกแบบที่หมดจบ
Victory!
เออเบียร์เบียร์แล้วจากแพ้ได้ <laughs> เอ้ย